อะไรเหรอ
ฉันจะไม่ยุ่ง
น่ะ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 
ฉันขอไปก่อน
น่ะมัน
ขานายอุ่นนี่นะ
ฉันเคยผ่านประสบการณ์นี้
ค่ะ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 
เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว
เป็นนายเหรอ
มัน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 ใกล้ใกล้ตรงตรงตรงนั้นนั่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 น
หืม
อ๋อเขาหมายถึงว่าระวังโดนมีดเขาแหละเขามีมีดตรงนั้นเขาเป็นนินจาแต่กินไป
อืม
เอ๊ะมีดเหรอ นายนายเอามีดไว้ตรงนั้นไม่ได้นะเป็นของมีคมนะรู้ไหม
ไอ้มัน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 เป็นมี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 สุดสุดตัวอันใหญ่ๆนะ
เอ๊ะ
พวกนายกินนายนายก็ระวังแล้วกันนะนั่งตรงนั้นแหละพอดีว่าเออเขาเป็นตระกูลนินจาตรงนี้นายก็ด้วยที่มีของติดตัวเยอะแยะมีดาวกระจาย
นินจาเหรอ หืม
ซามูเว้ย
ซามูไรไม่ใช่เหรอ
ก็เขาก็เขาทำตัวเป็นนินจาฉันก็คิดว่าเขาน่าจะปีแหละ หรือไม่ก็มีผู้นายด้วยระวังนะผู้นายทิ่มโดนนายเจ็บนะผู้นายมันเป็นเหล็กแท่ง นายหญิงเขาบอกให้นายเข้าไปใกล้มากกว่านี้น่ะ
เสียงดิ
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
อืมมา
หืม ใกล้พอยัง หืม
เออเอออีอี
หืมอะไรนะอีกเหรอ
เออ
เขาบอกเขาบอกว่าให้ใกล้กว่านี้น่ะเขาบอกให้ใกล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 ้กว่านี้นิดนึงอ่ะ
อ่ะ ใกล้พอยัง จะสิงแล้วเนาะ
อืม
เขาบอกอือน่ะเขาบอกพอแล้วน่ะบอกให้นายนั่งตักอ่ะ
หืม ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แบบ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 
เขาบอกปะปะใช่เนี่ย
ป่าป่าแปลว่าใช่เหรอ ภาษาอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เขา
หืม
อ๋อภาษาภาษาซามูไรเนี่ยนายหญิงนายไม่เคยอ่านพวกแบบไนโนเวลอะไรอย่างนี้เหรอ
ปอไม่อ่อนเนาะ นั่งเอา
เขาบอกว่าขอบคุณมากอ่ะ
โอ้งั้นเหรอ
มัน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 ไม่มีมีอะไร
เขาบอกว่าไม่ไม่มีอะไรเนี่ยพอดีว่าเขาบอกว่า นายค่อนข้างที่จะนั่งไกลไปหน่อย
เอ๊ะแต่ผมได้ยินว่าไม่มีอะไรเนาะ
นายขนาดดูสิขนาดนายฟังนายฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ฉันฟังรู้เรื่องไงนาย
แค่นี้ก็จะสิงกันแล้ว
อืม เด็ดอย่า
หืม หืม
เขาบอกว่านายอย่าทำแบบนั้นน่ะพอดีว่าแก้มนายจะชนแก้มเขาอยู่แล้วน่ะ
อ่ะงั้นเหรอแต่ผมชอบว่าหน้าถูนะมันนุ่มนิ่มดี
เขาบอกว่าเขาก็ชอบเหมือนกันน่ะ
แต่
เอ้ย
อ่ารู้สึกสนุกจังเลยแบบ เป็นคนที่ไม่โดนกระทำน่ะ
หมายความว่าไงหรอ
อ๋อไม่มีอะไรนายนายแค่ฟังผิดน่ะ
หืม
แกแกนะสิ
หืม อะไรหรอ
อ๋อเขาเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่านุ่มนิ่มมากเลยทำอีกได้ไหมเนี่ย
หืม
กูบอกตอนกูบอกตอนไหน
เขาบอกบอกเขาเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ไอ้ห่า
เวลานี้
เอ๊ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเป็นไรเหรอโนว่าโนว่าเป็นไร
เขาบอกว่าแก้มนายมันนุ่มเกินไปจนตัวเขาจะละลายแล้วเนี่ย
งั้นก็จับไว้สิ หืม
เขาบอกว่านุ่มนิ่มมากเลยนะนาย
นุ่มนิ่มเหรอ หืม
นางี
อ้าว อะไรเหรอพวกนายรู้กันแค่สองคนนะตอนเนี้ย อะไรเหรอโนว่า
นายเข้าใจความรู้สึกนี้ใช่ไหมล่ะ
หืมอะไรเหรอโนว่า
กูรู้แล้วหมายถึงอะไรฉันรู้แล้วเขารู้แล้วว่าหมายถึงอะไรโอเคอยู่ด้วย
ฮะ
นั่นแหละ
ฮะ
แก
โดนแกล้งอะไรเหรอไม่มีนะ
กูโดนแกล้ง
อ๋อ
เอ้า นางงีเขาบอกว่ากอดหน่อยน่ะ
โอ้ยไง
อ๋อกอด
อืม
อ๋อโอเค
กอดกอดเหรอ
รู้แล้วล่ะ
เอ้าฉันทำอะไรเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โรเซเนียขอคุยด้วยหน่อยสิ
ไอ้เหี้ย
อ๋อโนว่าพูดคำหยาบเหรอหืม
โดว่าบอกเขาเขารักนายน่ะเขาเลยอยากกอดนายมากกว่านี้น่ะ
โนว่าตูน
เอามือ นั่นแหละเอามือลูบแก้มเขางั้นแหละนั่นแหละนายนี่นั่นแหละทำดีมาก
ตื่น ตื่นได้แล้วโนว่า ตื่นตื่นตื่น ตื่นแล้ว เนี่ย เอา ตื่นแล้วเย้
โนว่าเจอกันในกลุ่มก๊อต
หืม
ก็
กลุ่มก๊อตคืออะไรเหรอ
บ้วย
อ๋อมันก็แค่กลุ่ม กลุ่มโรงเรียนโง่ๆกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้กุด มึงจะไปไหน ไอ้เหี้ย
วิ่งไวจังเลย
โอ้โหโอ้ โนว่าเป็นอะไรของได้เนี่ย
เออเจ็บอ่ะ หืมอะไรหรอเป็นอะไร หืมเป็นอะไร มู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 เป็นอะไร
โดนแกล้งโดนเกลียนโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน
หยุดพูดที่